ลาวิลเสร็จซาต้า เวเรสเมาปัญญา จุกรู คำเตือนคลิปนี้อาจจะมีคำหยาบบ้างโปรดใช้กิจการในการรับชมนะคะอีอี เราต้องเล่นอีเอสิคะ อิลูเมียค่ะ แล้วก็เอเนี่ย ขโมยรูนใครดีวะ ตัดตัวเล็กรูนแล้วกัน รูน เอารูนไอดีดีไหมนะ หรือว่าเปลี่ยนรูนดี <laughs> อย่านะ อย่า อย่า ห้ามไม่ได้หรอก อย่านี่มันก็ทำเว้ย <laughs> เสียงคือคนเพิ่งตื่น นี่อีเองค่ะ อิลูเมียค่ะ โอ๊ย นางแบบนี้ โอ๊ยเมื่อไหร่จะเริ่มเกมวะ โค้ดมหาบัลลัยอิลูเมียค่ะ นี่คือเอเวอร์ชันไม่มี skin อิลูเมียค่ะ อูดรอเดียว แล้วก็เราก็ต้องโหลดเข้าเกมมาก่อนเลยแล้วก็ต้องไปที่เลนกลาง อุ๊ยเจอเรรอเรียว อุ๊ยสะบัดไม่ได้ สวัสดีเพื่อนก่อนสะบัดค่ะ อีรอเลี้ยว โยนโยนโยน สะบัดยังไม่ได้สะบัดค่ะ เออ flicker แล้วก็ warp กลับบ้านดีกว่า โอเค กลับแล้วกลับแล้วไปค่ะสะบัด ไปค่ะอีเอโดนไปอีเอเวอร์2อิลูเมียค่ะ ฟังดีนะไว้นะคะอิลูเมียค่ะ โอ๊ยเจอหมาแก่ ฝากไว้ก่อนนะอีหมาแก่ เกิดมาที่บ่อแล้วค่ะ โอเคนี่คือเอที่เกิดมาที่บ่อฟังเดียนเอาไว้นะคะอิลูเมียค่ะ โอเคนั้นเราก็ต้องมา fight กันต่อ อุ๊ยเจอคลิป แล้วก็ว้ายยายลิตอแหลผ่าค่ะ เอือ ว้ายคิดติดปีก ตายไปซะอีเอ๋ เกิดมาแล้วค่ะตอกแตกตอกแตกเคลียร์คลิปเหมือนเดิมค่ะสะบัดค่ะ เรียบร้อยก็สะบัดไปอีกทีหนึ่งโอ้ย damage เบาเบา ไม่เบา18มึงไม่ได้เอารูนเวทมา โอ้ยช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วยฝากไว้ก่อนนะอีไอลิตอแหล เกิดมาที่หม้อแล้วค่ะ เกิดมาแล้วก็ต้องเดินตอก สวัสดีค่ะ เกิดมาแล้วค่ะ ตอกแตกลอยไปที่เรือนกลางสิคะ ตอกแตกตอกแตก เฮ้อ เอาไงดีนะตอกแตกตอกแตก อุ๊ย ทำอะไรต่อดีนะ ยังผ่านไม่ได้ก่อนจะไม่ผ่าก่อนอิลูเมียผ่าค่ะ ช่วยด้วยเอือฝากไว้ก่อนในชั้งหน้าอยู่มาคืนแน่ แปรนแปรน รอเลี้ยวรำค่ะ แบบยั่วๆจะเกิดภายใน2 1เอ๊ะมันลืมเลขอะไรไป อ๋อเอเกิดมาแล้วโว้ยจำชื่อเดียไม่ได้นะคะอิลูเมียค่ะ เฮ้ยเมื่อกี้เกือบโดนผ่าที่บ่อแล้วขอบคุณจาริสสำหรับโล ตอกแตกตอกแตกไปเรียนมนดีกว่า ทำอะไรดีไหม บัฟไฟไม่เกิดอุ๊ย อะไรนะมันเจอแย่งฟาร์ม อะไรไม่ได้แย่งจริงอิลูเมียผ่าค่ะ มึงไม่ช่วยใครเลย เอ้า โดนตรงไหนวะ ไปค่ะยั่วๆไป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 ออกไปออกไปอย่ามายุ่งกับบ้านเราออกไปอีช้างน่ะ ว้าเอือ เฮ้ยไปที่ไหนก็โดนค่ะฉันไม่ได้คิวสักคิวมีแต่ช่วยเพื่อนไอ้อีบาสออกไป มันคือวิบากกรรมของ EA ดูสิมันตายไปเท่าไหร่ดูสกอร์มัน ค่า0ตาย8ช่วย9โอเคมันคือ support ดีๆนี่เอง โทษนะคะ เดียนชื่ออิลูเมียค่ะ ใคร กูแสบหูกับคำพูดเมื่อกี้มากเลยนะมันมีกี่ตัววะ4ตัว รวมตัว EM ด้วยเป็น5โอเคเลย ก็ไปเรียนกลางเดิม ตอกแตกอิลูเมียผ่าค่ะ โอ้ย ใหญ่ลิโดนแน่ อะไรสิคะเอื้อ ทำไงต่อนี้นะ ดูมันจะมาจบบ้านเดียนแล้วช่วยเดียนด้วยสะบัดค่ะ เอ๊ะเดียนไปฆ่าตอนไหนวะ แล้วกูไปฆ่ามันตอนไหนวะ แล้วกูฆ่าใครวะ แล้วก็จบเกมแล้วค่ะ โอ้ยพลิกเกมกันได้แล้วเนาะ วิชลิง ชนะแล้วโว้ย ก็สุ่มดวงกาชาเกินๆหน่อยสิ เห็น GM เขาชอบนี่นะ ไหนลองดูสิ ไป โอเคเกลือ บ๊ายบาย